ฟังเอ๋ยเขียดอีแอแมนโตน้อยข้องค่อยถ่าฝนใหญ่ ย่ามฝนมาฝ่าไหมกบอึงไข่ใส่น้ำเขียดจะหน้าหน้างำกะลอยน้ำไปไข่น้ำ เดี๋ยวนี้หน้าบ่อแห้งบ่แรงไงไอผงมีโครงการโคกหนองหน้าปรัชญาได้มาฟื้นให้อุดมเทิงฝนฟ้าให้สมบูรณ์เทิงผืนน้ามีคุณค่าเทิงผืนไห้ เขียวขจีงามป่าใหม่สายท่านน้ำบ่ขาดคองทั้งโครงการจิตอาสาเด้อพี่น้องรวมทำความดีให้มั่นแก่นสร้างทางเป็นแบบแผนพัฒนาสิ่งแวดล้อมให้เฮายังอยู่เย็น ประชาชนบ่ลืมใด พระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ จากพระราชดำริองค์ในหลวงของชาวไทยพระราชทานทอดให้ประชาใดอยู่เย็นพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
อสิรวาท พระบาทสมเด็จ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เกริกไกรทุกทั่ว เจ้าเหนือหัวของชาวไทย องค์ในหลวงทรงเป็นศูนย์รวมใจ ดังฟ้าประทานให้ชโลมใจไทยประชา สืบขัตติยาสันตติวงศ์จักรี ต่อองค์ผู้มีพระบรมชนากา ทรงยึดมั่นด้วยสัจธรรมราชา แห่งบูรพามหากษัตราอันงดงาม พระประถมบรมราชโองการ เราจะสืบสานรักษาต่อยอดและครองธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณารา สยาม ทรงคุณค่าล้ำนำประชาภาสุขี ดังแสงทองส่องอารามงามสม เอกอุดมสุขุมสง่าชาตรี เสด็จที่ไหนไพรฟ้าต่างเปรมปรี เคียงคู่บารมีพระราชินีสุธิดา สิริพัฒน์สมขัตติยานารี เป็นมิ่งสีขวัญหาไทยพระราชา สองพระองค์ทรงเสด็จทั่วพาลา เยี่ยมเยือนประชาพระเมตตาอดิศร ทรงคุณรอบด้านการทหารชั้นครบ ขับเครื่องบินรบทรงผ่านจบทุกขั้นตอน ปฏิบัติการบ้านมาแข่งเมื่อครั้งก่อน โดดคอปเตอร์ร้อนกลางสมรภูมิองอาจ ด้านการแพทย์สาธารณประโยชน์ ได้ทรงโปรดสร้างโรงพยาบาลยุพราช การศึกษาทรงพระราชานุญาต ตั้งโรงเรียนอนุราชประสิทธิ์เป็นพิเศษ ถิ่นกันดารทรงประทานสวนสัตว์ พระองค์รับราชูปถัมภ์ทุกเขต เชื่อมสัมพันธ์ด้านการต่างประเทศ ทางการเกษตรหวานดำไทยมากอาโค พระองค์ทรงเป็นพุทธมามกา ทรงผนวดพระชายาวชิราลังการโน น้อมนำศรัทธาศาสนาองค์พุทโธ ให้คงพินโย สถาวราวิไล พระราชทานมีโครงการจิตอาสา เพื่อปวงประชาทำความดีด้วยหัวใจ รวมสามัคคีเสียสละเพื่อส่วนใหญ่ รอยล้อมรวมใจ อุ่นไอรักใต้พระบารมี อีกมากมายพระองค์ได้ทรงราชกิจ ครั้งตามติดไปทั่วทิศทินธานี ดุจดังเงาทุกก้าวอย่างพระภูมิ สืบสานวิธีแนวความดีพ่อสอนมา โคกหนองนาศาสตร์พระราชาราชทวีน มีอยู่มีกินมีสินทรัพย์นับค่านา นำทฤษฎีมีพอเพียงเลี้ยงชีวา ตามปราชญา สืบรักษาสารสุขี เจ็ดสิบสองพระพรรษามาบรรจบ วาระครบเลิกหกรอบสุภาดิธี ทศมราชา เหล่าอาณาสาดุดี ขอพรคุณพระศรี รัตนตรัย ให้พระองค์ทรงพระเจริญ